เขี้ยวเสือไฟ บทที่สิบเอ็ด คนอยู่ป่า มืดมิดหมด ยกมือส่องหน้าก็มองไม่เห็นลายมือ ยุงป่าหึ่งหึ่งแห่ตอมหูตอมหัวชวนรำคาญ ตอดเล็กตอดน้อยชวนคันไปหมด มังคละเอาหัวว่านกลมแบนมีรากรอบตัวออกมาฝาน สั่งให้หลานเอาถูทาตามตัวให้ทั่วทาจนเหม็นสาบติดตัวยุงก็ยังไม่หนี วีวีวู่วู่รุมตอมชวนหงุดหงิด อยากตบเพียผะก็กลัวเข้าหูเก้งกวาง เดือนก็ไม่ยอมขึ้นฟ้าง่ายๆ มืด อึดอัด ความมืดเหมือนหดตัวมารัดรึง จนแม้ดิ้นก็ไม่มีทางหลุด หมู่ไม้รายรอบก็ชวนให้คิดถึงเปรต ผีและยักษ์ร้าย ไม่กลัว ไม่กลัว แก้วเฮือนบอกตัวเองแต่ลึกๆแล้วในใจยังหวาดกลัว ข้าเหมือนจะหายใจไม่ออกแล้วอา มันอึดอัด ใจเย็นๆ เดี๋ยวเดือนออกก็หาย อันนี้เป็นหัวใจเสือไฟหรือกำลังเสือไฟละอา เอ็ง มังคละหัวเราะหึหึอยากเอามาเงกรูดหัวหลานชาย ทั้งสองแล้ววะ ตอนนี้หมูหมายังไม่ลง เอ็งสองคนมาหัดวาดไฟดูก่อน ดูนี่ ครูพรานอธิบายพลางทำตัวอย่างประกอบ ชูกระบอกไฟฉายขึ้นฟ้า กดสวิตช์ไฟพุ่งเป็นลำ แล้วค่อยวาดต่ำลงมา จับตรึงที่โป่งดินเก่าผุ มีรอยหมูลงกินหลายวัน ให้หลานสาวทำก่อน ให้หลานชายทำตาม ทำอยู่คนละสี่ห้าครั้ง พอมือเที่ยงแสงไฟไม่สั่นก็สั่งให้ดับ หัวว่านกันยุงเริ่มออกฤทธิ์ ร้อนเห่อไปทั่วยุงบินตอมเริ่มห่างไปเป็นลำดับ มังคละจุดบุหรี่สูบ ลมพัดอ่อนๆ ห้างเก่าผูกมานานโยกไหวเล็กน้อย มืดมิดแต่ตาเริ่มปรับตัว คำคงฉวยไฟฉายไปกราดส่องยอดไม้ ดูนั่นดูนี่ มังคละตบไหล่ชาด ไม่รู้กาละเทศะ ไฟเองจะไล่มันไปหมด ข้าส่องดูแวมไพเรลล่า อะไรของเองวะ แวมไพเรลล่า ค้างคาวผีมันเป็นสาวนาอา แปลงตัวเป็นคนก็ได้ ชอบดูดกินเลือดคน เอ็งเอามาจากไหนหือ แวมไพเรลล่า บ้านเราเมืองเราไม่มี หนังสือครูมันเป็นผีฝรั่ง ครูเอ็งอ่านหนังสือฝรั่งได้หรือวะ หนังสือไทยนี่แหละ ยังมีนะอา มนุษย์หมาป่าก็มี มันเป็นคน แต่ถ้าคืนเพ็ญจะกลายเป็นหมาป่า มันชอบเอาเล็บฉีกอกคน ฉีกอกเอ็งแล้ววะ ทำไมหยุดพูด ลมโยกห้างไหวออดแอด กระบอกไผ่เปล่าแขวนข้างราวห้างกระทบกันกรุกกริก เสียงออดแอด อีดออดยามเมื่อลำไผ่เสียดสีกัน กอไผ่ใหญ่หลวงอยู่เลยโป่งราวสิบวา เลยไกลออกไปอีกก็เห็นแต่ความมืดดำไพศาลห่อหุ้มไว้ อา คนห้อยเขี้ยวเสือไฟเกาศอกอา อา ข้าใครเยี่ยว อาบอกแล้วขึ้นครั้งเดียวลงครั้งเดียว มังคละถอนใจยาวๆนี่แหละแก้วเฮือนที่โบราณว่าหญิงกับชายรีดบ้านครองเมืองขีดแบ่งไว้แล้วเอ็งเป็นพรานเป็นได้แต่เอ็งขึ้นห้างเอ็งเยี่ยวใส่กระบอกไม่ได้หญิงกับชายเป็นคนเหมือนกันแต่มันก็มีที่ต่างกันทนเอาหน่อยแก้วเฮือน ไม่ไหวแล้วอาเพื่อจะแจ้งข้าก็เยี่ยวแตกรถห้าง รอเดือนแจ้งขึ้นใหม่ลงใหม่ผูกป่าใหม่ก็เสียเวลาแท้นัก เดือนเริ่มส่องอ่อนๆห้างใหม่ย้ายไกลขึ้นไปอีกเกือบกิโลผู้ป่าบอกกล่าวเจ้าป่าแล้วโหนเถาวัลย์ปีนขึ้นไป ดวงเดือนลอยอยู่ข้างหลังหนองแอ่งราวาอยู่ข้างหน้าหัวว่านเริ่มเสื่อมมังคละจึงฝานแจกอีกคบไม้มะเกลือดูแข็งแรงแน่นหนักลูกห้างเป็นท่อนไผ่คาดด้วยเถาวัลย์กับซีกหวายผู้เป็นอานิ่งเงียบไปนานเงียบจนคนรู้ตัวว่าผิดเกินความอึดอัด อาอาเครียดข้าหรือ เปล่าหรอกเองยุ้มยิ้มเล็กน้อยอย่าเก็บมาคิดเลยวะหลับเถอะ อา หลานชายไม่ยอมหลับ อาว่าหลับตานอกอย่าหลับตาในตานอกตาในเป็นอย่างไร ตานอกก็ตามองเห็นนี่ละตาในก็หูจมูกผิวหนังฝึกไว้หัดไว้นานๆเข้ามันก็เป็นเองคนอยู่ป่าเข้าป่าบ่อยๆและเองถึงจะฝึกได้ปู่เองทวดเองนอนกับดินด้วยซ้ำ แต่พ่อเองอาเองต้องนอนบนต้นไม้เองสองคนจำไว้ให้ดีจวนตัวให้ขึ้นต้นไม้ไว้ก่อนช้างงูหมูป่าขึ้นต้นไม้ไม่ได้เสือกับหมีอาจขึ้นได้แต่นิสัยมันไม่ไล่คนจนตัวอาพ่อว่าไอ้ถ่างกินคนมากๆจะกลายเป็นเสือสมิงอาเคยเห็นเสือสมิงไหม ไม่เคยหรอกมีอีกอย่างนะเองร้ายกว่าเสือสมิงหลายเท่าอันนี้เรียกว่าสางชาวตะขินตะนุกลัวกันนักสมิงเป็นเสือแปลงเป็นคนแต่สางเป็นคนกลายร่างเป็นเสือชาวตะขินตะนุบอกอาว่าหมอคาถาอาคมมักกลายร่างเป็นสางถ้ามันกระทำผิดรีดครองครูบาอาจารย์อาคมมันจะเข้าร่างกลายเป็นสาง อาคมเข้าร่างกลายเป็นสางหรืออา ได้ของทุกอย่างนะเองมีดีมันก็มีร้ายอาถึงบอกเองว่ากล้าไว้นั่นแหละดีแต่ควรมีที่กลัวไว้บ้างกลัวบาปกลัวกรรมกลัวก้าวล่วงรีดครองอันนี้เป็นของควรกลัวคนไม่กลัวเลยนานเข้าก็ใจบาปหยาบหนาคนอยู่ป่าบ้านเราถึงสั่งสอนกันมาว่ากล้าในที่ควรกล้ากลัวในที่ควรกลัวจะถามอะไรก็รีบถามพวกเอง ข้าจะถามเรื่องช้องหมู แก้วเฮือนขยับตัว ช้องหมูเป็นอย่างไร ช้องหมูกับเขี้ยวเสือไฟอันใดดีกว่ากัน ช้องหมูเป็นของดีอย่างหนึ่งเกิดแต่หมูโทนตัวกล้ามันกัดเอาขนขวัญของมันเข้าไว้ในปากอมไว้ทีละเส้นเอาน้ำลายเข้าชุบเอาลิ้นเข้าสารมันถักจนขนขวัญของมันเป็นวงอย่างกำไลคนบ้านเราเชื่อกันว่าใครมีช้องหมูก็ขามคงเขี้ยวงาหอกดาบลูกปืนจะสู้เขี้ยวเสือไฟไม่ได้ก็ที่มันข่มปราบเสือหมีผีป่าไม่ได้หมูโทนร้อยตัวพันตัวอาจมีช้องหมูสักตัวแต่ป่าร้อยป่าบางทีไม่มีเสือไฟสักตัวจะถามอะไรอีกไหมพวกเอง อา คำคงตบยุงเพียช้องหมูป่าคงเขี้ยวงาหอกดาบลูกปืนแล้วอะไรจะฆ่ามันได้ละอา เอ็งถามดีนักคำคงผู้เป็นอาลูบหัวหลานชายพึงอกพึงใจ ก็อย่างที่อาว่านั่นแหละสุดแต่เสือไฟก็ยังตาย ดึกลงมากเยือกเย็นสงบสงัดทั่วราวไพรเดือนส่องแสงอ่อนนวลไปทั่วแก้วเฮือนและคำคงฟุบหลับมีผ้าผวยพาดคลุมคนละผืนสักพักทั้งสองก็ถูกปลุกให้ตื่น มังคละยัดไฟฉายใส่มือหลานสาว ที่น้อง แก้วเฮือนยกไฟฉายชี้ขึ้นฟ้ากดปุ่มเปิดสวิตช์แล้ววาดลงมาหมูป่าตัวเขื่องตาเขียวกำลังลงกินน้ำพอไฟตรึงมันก็งงงันทำอะไรไม่ถูกมังคละยกปืนประทับบ่าแล้วกดเปรี้ยง หมูหน้ายาวล้มลงจ้ำเบ้า ร้องโอกลั่นแล้วควบปุเลงหายลับจากคลองไฟ ตายไม่อา ร้อยรอกแร้แดงเข้าหัวใจไปไม่รอดหรอกเอง อาเก่งแท้แก้วเฮือนจับตามองอาอย่างชื่นชม เมื่อใดข้าจะเก่งอย่างอา อาเก่งก็ไม่ครึ่งปู่เองหรอกแก้วเฮือน ป่ามันหดเล็กลงพรานเก่งก็เลยเล็กลงตามรุ่นเองอาจกลายเป็นพรานล่านกล่าหนูเท่านั้นแกถอนใจยาวเงยหน้ามองเดือนกลางฟ้าพากันละรีดบ้านคลองป่าป่าฉิบหายคนก็เดือดร้อนกันไปหมด เงียบงันกันอีกครั้งลมไหลแผ่วเบาพอห้างโยกเสียงมอดกัดกินเนื้อไม้คล้ายเขี้ยวมันทำด้วยเหล็กจีจีวี่วี่พอเสียงปืนเงียบหายแมลงก็ร่ำไพรดึกเดือนส่องพอสบายตา นกตาฟางกลางปีกแฉลบร่อนเหมือนใบไม้แห้งบินเงียบๆไม่มีเสียง วกวัดชวัดเฉวียนเหมือนใบไม้หล่น แสงเดือนเข้มขึ้นป่าดูสว่างไม่ชวนอึดอัดอากาศเริ่มหนาวลมไหลสม่ำเสมอยุงเลยห่างในความเงียบเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งอยู่นั้นทั้งอาและหลานเริ่มเข้าภวังค์หลับคำคงนอนคูเอาผ้าผวยคลุมหัวแก้วเฮือนขดงอด้วยห้างแคบจะหลับกันไปนานอีกเท่าไรไม่รู้เด็กชายหญิงถูกปลุกอีกครั้งไฟฉายยัดในมือคำคงแสงไฟกราดลงจับสัตว์หมอบซุ่มตัวหนึ่งดวงตาวาวแดงถี่ชิด จับตรึงอยู่สักอึดใจมันก็ไม่ขยับจนมังคละปัดแขนหลานชายให้ไฟเคลื่อนมันจึงเพ่นแผลวจากไป ตัวอะไรอาอีเห็น ตาวาวแดงเอ็งรู้เถอะว่าเป็นสัตว์กินเนื้อตาวาวเขียวเป็นสัตว์กินหญ้า อาไม่ยิงน่าจะให้ข้ายิง มันเป็นสัจจะพรานอย่างหนึ่งแก้วเฮือน ครูป่าของเด็กชายหญิงตีเหล็กไฟจุดบุหรี่สูบครั้งเดียวตัวเดียวปู่เองสอนไว้ตัวเดียวก็กินได้หลายวันแล้วเอง ยิงหลายตัวกินไม่ทันก็เน่าเปล่ามันไม่กลัวปืนหรืออาข้านึกว่าปืนแรกจะไล่มันไปหมด อาจเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาแต่งแปลงมาลองก็ได้เราอยู่ป่ารีดคลองกำกับป่ายำเยงเกรงไว้ประมาทก้าวล่วงไม่ดี พ่อเลี้ยงละอาที่บ้านมันมีหัวนกเงือก คนอย่างพ่อเลี้ยงนะเองบาปขบหัวกินหัวไม่รู้สึก เองเอ๋ยอย่าเห็นว่ามันมีรถมีวิทยุเป็นของดีที่แท้มันไม่เป็นสุขหรอกอยู่ร้อนกินไม่วันๆอยู่ไม่ติดบ้านเพราะใจมันอยากได้อยากมีไม่สิ้นสุดคนนั่งไม่อุ่นนอนไม่เย็นเอ็งว่าเป็นสุขนักหรือ แม้จะเป็นคืนแรมแก่ๆแต่เดือนยามดึกก็สว่างพอมองเห็นไม้ใหญ่ยืนตากเดือนแทบทั่วลำต้นมืดดำสลับสว่างเป็นแห่งๆสวบสาบเสียงเคลื่อนไหวบนใบไม้แห้งอาจเป็นหนูพุกอาจเป็นหนูผีมังคละเขี่ยเถ้าบุหรี่ร่วงลงอุ่นใจว่าได้หมูเลยไม่กังวลกลิ่นควันบุหรี่แกถอนใจเบาๆชี้ไปที่ไม้ใหญ่เทาโพลน มันเป็นพญาไม้ก่อร่างสร้างต้นเป็นร้อยสองร้อยปีแล้วไม้ใหญ่ไม้สูงคนบ้านเราไหว้สาว่ามีผีอยู่แต่หมู่ชาวนอกฝูงเป็นป่าไม้โรงเลื่อยมันเข้ามาป่าไม้ก็หมดหมดป่านี้มันย้ายไปป่าที่ใหม่คำหนึ่งมันจะถามคนบ้านเราก็ไม่มีเราอยู่ป่าหากินกับป่าป่าเป็นหม้อข้าวหม้อแกงเราแต่เราก็รักษาป่าไว้ไม่ได้อำนาจอาชญาหมู่เราน้อยนักเอ็งเอ๋ยเร่งกล้าเร่งแข็งไว้เถิดเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งหลายอย่างเอาแต่วางใจนอนยาวจะเดือดร้อน นึกนึกข้าก็อยากให้ผีปู่ตะลุกมาคนใจห้าวเข็นเขี้ยว ฝูงเป็นป่าไม้โรงเลื่อยมันน่าให้ผีปู่ตะบีบคอจนหมด คนบ้านเราก็ตัวดีเหมือนกันเงินเข้ามาก็เห็นเงินเป็นใหญ่แต่ก่อนไม้ไม่แก่ตายคนบ้านเราไม่ตัดเดี๋ยวนี้ไม้แก่ไม้หนุ่มไม่ว่าขอแต่ขายได้พากันเลื่อยไปขายนกเงือกก็ฆ่านกเปล้าก็กินไม่นึกห่วงบ้างว่าลูกหลานภายหน้าจะลำบากแก้วเฮือนเอ็งอยากเป็นพรานจำคำเอาไว้เอ็งต้องเป็นให้เก่งไม่เก่งเอ็งจะหาไม่พอกิน อันใดดีกลัวอันใดดีกล้าอาก็สอนเองแล้วรีดคลองกำกับป่าก็สอนหัวใจเสือไฟก็สอนของฝูงนี้แหละเองจะช่วยให้เองเก่งไม่จำเป็นฆ่าอย่าฆ่าฆ่าเอาเนื้อฆ่าได้ฆ่าเอาหนังเอาเขาฆ่าไม่ได้ ครั้งเดียวตัวเดียวอย่าตัณหาโลภะ เองอีกคำคงอย่าเอากลัวนำกล้าใจอ่อนใจเย็นเองดีแล้วแต่เองต้องมีใจร้อนใจแข็งประกอบร้อนคุมเย็นเย็นคุมร้อนแก้วเฮือนเองมีเขี้ยวเสือไฟของร้อนถ้าใจเองมีแต่ร้อนร้อนกับร้อนอยู่กับกันจะกลายเป็นไฟทุ่งไหม้ตัวเอง อาพึงควรไปเป็นพ่อหลวงคำคงถอนใจเบาๆพ่อหลวงในบ้านห้ามลูกบ้านได้อาจจะได้ห้ามหมูมันตัดไม้ อาเป็นคนข้ามถิ่น มังคละลูบหัวหลานชายเบาๆอาไปอยู่เมืองพม่าซาวกว่าปีพ่อเองบอกอาว่าสัมมโนครัวไม่มีชื่ออาคนไม่มีทะเบียนเป็นนายบ้านกำนันไม่ได้หรอกอาหวังกับเองแกลูบหัวมันอีกเองอยากเรียนก็เรียนไปเถอะคำคงเรียนนักๆรู้มากๆกลับมาเป็นพ่อหลวงนายบ้านก็ยังดีเป็นครูก็ยังดีรุ่นเองเองเป็นใหญ่เองสั่งสอนมันปกครองมันข้ารับปากอา เด็กชายเอามือกุมมืออาบนหัวแล้วปล่อยลงแต่อาข้าใหญ่ไอ้สมศักดิ์มันก็ใหญ่ มังคละอึ้งอั้นมองเห็นเงาดำในใจหลานชายชัดเจน